สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์เช่นเคยนะครับเรามาพบเจอกันที่นี่บ่ายโมงตรงนะครับน้องๆทุกคนสบายดีนะครับ วันนี้เราขอบคุณพระเจ้านะครับเรามีโอกาสได้มา เรียนรู้สาระดีๆและก็มีโอกาสได้มาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันวันนี้ลุงทนไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มากันสี่คนเลยมีพี่ฟีฟ้านะครับแล้วก็มีพี่นาธานแล้วก็มีลุงชาตินะครับเราทุกคนมาร่วมกันนมัสการแล้วก็ร้องเพลง พระเจ้าด้วยกันนะครับเวลานี้ ลุงทนมีเพลงหนึ่งมาฝากนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า มองดูฉันให้ดีสิ ฉันเป็นคนพิเศษนะครับเราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับผม มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษ มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษให้เราตบมือด้วยนะครับมองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษ ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษ มองดูฉันให้ดีสิมองดูฉันให้ดีสิฉันนี้เป็นคนพิเศษ ฉันนี้เป็นคนพิเศษ ฉันนี้เป็นคนพิเศษ เราเป็นคนพิเศษนะเราเป็นคนที่พระเจ้าถูกสร้างมาและให้เรามีชีวิตเพื่อสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องสรรเสริญพระเจ้า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉัน เป็นของพระองค์ ฉัน จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะร้องสรรเสริญพระเจ้า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใด ฉันจะร้องฮาเลลูยา เพราะชีวิตฉัน เป็นของพระองค์ ฉัน จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้นให้กลับเข้มแข็ง ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้น ให้กับเข้มแข็ง ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าทรงยกมือชูขึ้น ทรงยกมือชูขึ้น ให้กับเข้มแข็ง ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าขอบคุณขอบคุณพระเจ้าของเรา ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า เอเมนนะครับน้องๆครับวันนี้เรายังไม่จบนะครับต่อไปจะมีสาระสำคัญนะครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ของพระเจ้านะครับ สอนผ่านโดยคุณครูนะครับให้น้องๆฟังให้จบแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับเพื่อที่เราจะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์แล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆนะครับขอให้น้องๆทุกคนอย่าลืมที่จะอธิษฐานทุกวันนะครับขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์ที่เรามีนัด การเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครู มี ตัวอย่างของคนคนหนึ่งมาฝากนะคะ ถ้าวันหนึ่งเด็กๆ อยู่คนเดียวนะคะ หมดกำลังใจท้อแท้ เด็กๆคิดถึงอะไรคะ มันรู้สึกว่าโดดเดี่ยวใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ เพื่อนๆไม่มีมีเราคนเดียวทำไงดีล่ะเหงาไหมคะ เหงา นะคะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีแล้วเราจะทำยังไงกันดีเมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของ เอลียามาวันนี้เอลียาคนนี้ เศร้าใจ เศร้าใจเผชิญอยู่ลำพัง โดยในบทที่สิบเก้านะคะบทที่สิบเก้า หนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสิบแปดมีใจความว่าอย่างนี้ พระเจ้าทรงช่วยเหลือเอลียาให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้น ได้อย่างไร ในบทความตอนนี้กษัตริย์อาหับนะคะกษัตริย์อาหับกษัตริย์อิสราเอลอ่ะก็นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ไปฟ้องกับภรรยาชื่อ อิซาเบล เยซาเบลโอ้โหกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่ให้ใครเป็นใหญ่คะตอนนี้ให้ภรรยาเยซาเบลเป็นใหญ่ในขณะนั้น ก็ไปเล่า ให้กับ เยซาเบลภรรยาของตัวเองฟังว่าเยซาเบลที่รัก วันนี้นะ เอลียาเนี่ยได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะพระบาอัลตายหมดเลย วันนั้น ทำให้เยซาเบลรู้สึกโกรธมากและเยซาเบลก็ขู่ออกมาคำนี้เลยนะคะว่า นางโกรธมากนางก็ประกาศว่าขอให้พระทั้งหลายในโลกลงโทษฉันถ้าฉันไม่ได้ฆ่าเจ้าเสียในวันพรุ่งนี้ เอลียาได้ยินข่าว นะคะเอลียาได้ยินข่าว จาก นางเยซาเบลเอลียารู้สึกยังไงคะ กลัวเห็นไหมคะ ตอนแรกทำการอัศจรรย์แต่วันนี้ พี่แกกลัว จากคำขู่ของผู้หญิงคนหนึ่งเยซาเบลนะคะ ก็คือ ตามล้างฆ่า เอลียา เอลียาเอลียาเขามีกำลังแบบไหนคะเด็กๆเอลียาพระเจ้าให้เขามีกำลังแบบ วิ่งมาราธอนนะเด็กๆเคยเห็นไหมเวลาเราวิ่งมาราธอนใครๆเป็นนักกีฬาใครเป็นนักกีฬามั่ง วิ่งมาราธอนเอลียาเนี่ยวิ่งเร็วกว่ารถม้าและรถรบอีกด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าโอ้โหอัศจรรย์มากเด็กๆท่านวิ่งนะคะวิ่งโดยไม่เหน็ดเหนื่อยนะคะ เมื่อเจอสื่อข่าวเหล่านี้ทำให้ เอลียากลัวแล้วก็วิ่งหนีเลยวิ่งเลยแบบไม่คิดชีวิต เขาวิ่งหนีไปที่ไหนคะเด็กๆรู้ไหม เขาวิ่งหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะคะวิ่งจนไม่รู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหนแล้วก็คือมันสุดทางแล้วอะ ไปแบบไม่คิดชีวิตเลย จนไปถึง ถิ่นทุรกันดารแห่งหนึ่ง แล้วท่าน ก็นั่งลงที่นั่นด้วยความอ่อนเพลีย นะคะความอ่อนเพลียแล้ว พระเจ้า นะคะก็ส่งทูตสวรรค์ ในถิ่นทุรกันดารมีอะไรกินไหมคะ ไม่มี นะคะการแห้งแล้ง ที่นั่นมีแค่ เอลียาคนเดียวแต่พระเจ้าไม่ลืมที่จะส่ง ทูตสวรรค์นะคะเอาขนมปังร้อนๆเลยค่ะเด็กๆมาวางไว้ที่ก้อนหินที่เอลียานอนอยู่เนี่ย ให้เอแล้วก็ปลุกเอลียากินนะเอลียา ตื่นกินสิและเอลียาก็ตื่นกินแล้วก็มีน้ำเสร็จสรรพ ว้าวอัศจรรย์มากในขณะที่เอลียาทำไมคะ อ่อนเพลีย กลัวหนีตาย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยในการ ทำมาหากินนะคะในการที่จะมีกินไหม แต่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเอลียา เมื่อท่านกินเสร็จท่านก็ เดินไปอีก นะคะ ก็ ไปนอนหลับอีกที่หนึ่ง นะคะที่หนึ่ง เสร็จแล้วทูตสวรรค์ ก็นำขนมปังมาให้ท่านอีกร้อนๆเลยเด็กๆโอ้โหขนมปังจากร้อนๆในถิ่นทุรกันดารไม่รู้ว่า ไปมีเตาอบที่ไหนแต่เป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้านำมาถึงเอลียา ด้วยขนมปังร้อนๆกับน้ำ หนึ่งแก้ว แล้วทูตองค์นี้เข้าใจว่าเอลียาเข้าใจความต้องการว่าเอลียาขณะในขณะนั้นท่าน อ่อนกำลังถ้าเราไม่ได้กินข้าวเราเป็นไงคะเราเหนื่อยเราท้อเราอ่อนกำลังนะคะ ทูตสวรรค์ก็ปลุก เอลียาว่าเอลียาตื่นขึ้นสิ กินก่อนเพื่อท่านจะมีกำลังเดินเห็นไหมพระเจ้าห่วงใย เอลียาและก็ห่วงใยชีวิต ของเด็กๆด้วยเช่นเดียวกัน ห่วงใยทุกคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระเจ้าน่ารักไหมคะถ้าพระเจ้าน่ารักตบมือให้กับพระเจ้าของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้ว เมื่อ ทูตสวรรค์นะคะปลุกเอลียาให้ทานขนมปัง แล้วก็บอกด้วยนะรู้เลยรู้รู้รู้เลยว่าเอลียาน่ะอ่อนกำลัง กินสิดื่มสิ เพื่อที่เจ้าจะมีแรงในการที่เจ้าจะเดินต่อไป ได้อีก เอลียาก็กินแล้วก็ เดินต่อไปจนมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งนะคะถ้ำแห่งหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้ อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นถ้ำที่ชื่อ ในภูเขาซินายเป็นภูเขาที่ โมเสสเนี่ย พบกับพระเจ้าที่นี่ พบกับพระเจ้าที่นี่ แล้วเอลียา ก็ ก็ก็เข้าไปในถ้ำ เสร็จแล้วก็มีลมนะคะแรงมาก มาปะทะปากถ้ำหินนี้ก็แตก แต่พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในลมนั้น แล้วก็มีไฟด้วยเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆพระเจ้าทำการอัศจรรย์แต่พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในไฟนั้น ไฟนั้นก็ทำให้หินแตกแบบมันเป็นเสียงน่ากลัวเด็กๆเป็นเสียงที่น่ากลัวเคยเห็นไหมเวลาฟ้าร้องเวลาฟ้าผ่าแบบเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่พระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ในเสียงคำรามเหล่านั้น จากนั้นนะคะพระเจ้า ก็ทำให้ลม พัดมาแผ่วเบาๆแต่พระเจ้าสถิตอยู่ในเสียงแผ่วเบาอันนั้น ว้าวเด็กๆพระเจ้าน่ารักไหม แม้เสียงกระซิบที่เบาๆพระเจ้ายังฟังเสียงนั้นและพระเจ้าก็สถิตอยู่ในเสียงอันนั้นด้วย พระเจ้าก็ถามเอลียาว่า เอลียา เจ้ามาที่นี่ทำอะไร ใช่ไหม ก็ถามเอลียาเอลียาก็บอกว่า ฟ้องพระเจ้าเลยเอลียาฟ้องพระเจ้าพระเจ้าค่ะ เหลือข้าเพียงคนเดียวที่นมัสการพระองค์นอกนั้นเขาไม่เอาพระเจ้าเลย เอลียาเข้าใจไปเองนะคะเอลียาเข้าใจไปเอง แต่ก่อนหน้านี้ในบทที่สิบแปด เด็กๆเห็นหรือยังว่า มี มีผู้นำคนหนึ่งนะคะที่นำผู้เผยพระวจนะคือคนที่เชื่อในพระเจ้าน่ะไปซ่อนอยู่ในถ้ำเด็กๆจำได้ไหมคะ ไปซ่อนอยู่ในถ้ำพระเจ้าแห่งการช่วยกู้เราทั้งหลายในขณะที่ เอลียา เหนื่อยท้อและหมดกำลังใจคิดว่าตัวเอง เชื่อพระเจ้าอยู่คนเดียวแต่พระเจ้าก็บอกว่า ไม่จริงถ้าพระเจ้าพบกับเอลียาเสร็จ พระเจ้าก็บอกเอลียาว่า เอลียา จงกลับไป จงกลับไปที่เดิม แล้วไปเจิมตั้งสามคนอีกสามคนที่พระเจ้าบอกไว้ เด็กๆเห็นไหมคะหลายครั้งชีวิตของเราเมื่อขาดกำลัง เมื่อขาดสติปัญญาพระเจ้าเป็นผู้ที่ ซ่อนเราทั้งหลายไว้ดีที่สุดนะคะและพระเจ้าก็พยุงเราให้เรามีกำลังขึ้นเหมือนกับเอลียา ฉะนั้นแล้วไม่ว่าปัญหาเราจะเจออะไร การเรียนการกดดันหรือเศรษฐกิจของครอบครัว เด็กๆเชื่อ ว่าพระเจ้าจะซ่อนเด็กๆไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ น้องนิ้งคะ หนูดีคะ แล้ววันนี้หนูจะเอาพระเจ้าไหม แล้ววันนี้หนูจะเชื่อว่าพระเจ้าจะพยุงหนูในขณะที่หนูอ่อนล้าอ่อนกำลังไหมคะ พระเจ้าช่วยเอลียาแล้ว พระเจ้าก็ช่วยหนูด้วยเช่นเดียวกันช่วยเด็กๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อพระเจ้า บอกให้เอลียากลับไปที่เดิมเมื่อเอลียากลับมา เมืองนะคะที่กษัตริย์อาหับอยู่ ปรากฏว่า ไม่มีกองทัพใดๆตามฆ่าเอลียาเลยนะคะมันเป็นเสียงขู่คำรามของข้าศึก เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมเวลาข้าศึกมันใหญ่อะเด็กๆลองเอานิ้วขึ้นมา เวลานิ้ว นิ้ว เอามาใกล้ลูกตาเป็นไงคะบังไหมบังลูกตาเลย <laughs> นิ้วมันใหญ่กว่าจริงๆแล้ว อุปสรรคและปัญหามันเล็กแต่เมื่อเรามองมันใหญ่ปุ๊บ มันบัง ทิศทางบังทัศนคติบัง ความเชื่อมั่นในพระเจ้า ฉะนั้นแล้ว เอลียาลืมไปเลยว่า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่แต่วันนี้เอลียา กลัวคำขู่ของผู้หญิงคนเดียว เมื่อกลับมาที่เมืองปรากฏว่าไม่มีกองทัพไม่มีการตามล่าใดๆเกิดขึ้น เป็นแค่คำขู่ ของผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะ เมื่อพระเจ้า บอกกับ เอลียาว่า เอลียาเราจะให้เจ้าไปเจิมสามคนนะหนึ่งกษัตริย์ ให้เป็นกษัตริย์เหนือซีเรียชื่อฮาซาเอลนะคะ แล้วคนที่สองก็คือ เยเยฮูบุตร นะคะกษัตริย์เหนืออิสราเอลคนที่สามคือเอลิชา เป็นผู้เผยพระวจนะแทนเอลียา ขอบคุณพระเจ้าเด็กๆวันนี้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในอิสยาห์ในพระธรรมอิสยาห์นะคะหนุนใจเราวันนี้ว่า อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบเก้า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเพลียแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง ขอบคุณพระเจ้าในขณะที่เราอ่อนแรงในขณะที่เรา ไม่มีกำลังในขณะที่เราโดดเดี่ยวพระเจ้าไม่เคยลืมเรา ว้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครูว่ารู้สึกว่า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ผ่านเอลียาให้เราเห็นแล้วพระเจ้าทำการอัศจรรย์เหล่านี้ผ่านชีวิตของเราได้ไหมคะได้เด็กๆฉะนั้นแล้ว เราจึงต้องมีความเชื่อในพระเจ้านะคะต้องวางใจในพระองค์มากขึ้นนะคะ สามสิ่ง นะคะสามสิ่งหนึ่ง ให้เราอธิษฐาน กับพระเจ้านะคะ สอง เมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยวหรือเรารู้สึกกลัว ให้เรา เข้านมัสการพระเจ้า ให้เรานมัสการพระเจ้านะคะเพื่อที่เราจะมีกำลังโดยผ่านการอธิษฐานและนมัสการ ในวันนี้นะคะครูวาดขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้า ทรงประทานกำลังแก่คนที่อ่อนกำลังให้เรามีกำลังขึ้นผ่านชีวิตของเอลียา ฉะนั้นแล้วเราล่ะ เราศรัทธาอะไรในพระเจ้า วันนี้ เราเจอการชนะแล้ววันหนึ่งเราอ่อนแอ เราจะยังยึดมั่นอยู่ในกับพระเจ้าไหม ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นคนที่ประทานกำลังแก่คนที่อ่อนเพลีย อย่างเอลียาและอย่างเด็กๆทุกคน วันนี้ครูวาดก็ฝากในพระธรรมของพระเจ้าไว้ด้วยนะคะใน ข้อที่ อิสยาห์ใช่ไหมคะอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบเก้าพระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเพลียและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรงให้นะคะเพิ่มแรงให้กับเราขอบคุณพระเจ้าในในวันนี้นะคะและ บทเรียนในวันนี้ คงจะเป็นสิ่งที่สอนเด็กๆให้รู้จัก ในการที่จะยึดมั่นในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆให้เติบโตอยู่ในทางของพระเจ้าและงานรับใช้และเป็นเด็กที่น่ารักของพระเจ้าทุกคนตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ